หลุดภายในห้องโดยสาร 2021 Nissan Note ทำให้ภายใน Almera และ Kicks ดูแย่ไปเลย ภายในช่วงปี 2021 เป็นต้นไป นิสสันจะเตรียมรุกตลาด Nissan Terra Minorchange และ All New Nissan Note ในตลาดเมืองไทย แน่นอนว่า All New Nissan Note ก็ถือเป็นรถยนต์ที่ผู้คนอาจจะไม่ให้ค่อยความสนใจมากเท่าไหร่นัก เพราะรุ่นปัจจุบันอาจไม่ได้เป็นรถที่โด่งดังอะไรในไทย แต่ความเปลี่ยนแปลงของมันก็ยังถือว่าน่าจับตามอง ความเปลี่ยนแปลงของ All New Nissan Note จะขยับมาตรฐานตัวเองให้สูงขึ้นในระดับหนึ่ง ทั้งภาพลักษณ์การออกแบบ การออกแบบภายใน และขุมพลัง e-Power ใหม่ ที่ว่ากันว่ามีการอัปเกรดให้แรงมากถึง 129 แรงม้าเท่ากับ Kicks ความเปลี่ยนแปลงของภายในก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ ซึ่งจากเดิมที่ Nissan Note 2 Generation ก่อน มักมีการออกแบบภายในห้องโดยสารอยู่ในระดับ B segment ทั่วไป คือมีชิ้นส่วนพลาสติกพอประมาณไม่ได้หรูหราอะไรมากนัก แต่สำหรับ All New Nissan Note Generation ใหม่นี้ จะถูกยกระดับภายในห้องโดยสารให้อยู่ระดับเดียวกับ Honda City Turbo คือมีความพรีเมียมมากขึ้น มีความสวยงาม ดูซับซ้อนขึ้น และใช้วัสดุที่ดีขึ้นพอสมควรในระดับรถยนต์ Entry Level C Segment หรือดีขึ้นกว่า Almera และ Kicks ที่ยังคงเป็นภายในห้องโดยสารระดับ B Segment ทั่วไป ที่เน้นใช้วัสดุแข็งเสียมากกว่า และการออกแบบภายในห้องโดยสารของ Almera และ Kicks ยังดูด้อยกว่า All New Nissan Note อีกด้วย ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่า ลูกค้าที่กำลังเล็ง Nissan Almera รุ่นท็อปๆน่าจะมีลังเลบ้าง เมื่อได้เห็นเจ้า All New Nissan Note โฉมใหม่ ถ้าหางบการเงินถึงนะครับ เพราะภายในห้องโดยสารของ All New Note มันดูคนละชั้นกับ Almera พอสมควร เพราะเท่าที่ดูจากภาพก็คือ ความหนาแน่นของแผงประตู มันดูหนาแน่นกว่า Almera พอสมควรเลย แต่ทั้งนี้เรายังไม่สามารถสรุปอะไรได้จนกว่าจะสัมผัสคันจริง ว่าตัวรถคันจริง มันจะดูมีวัสดุดีเทียบเท่ากับ Honda City Turbo จริงหรือไม่ หลายคนคงงงว่าทำไมนิสสันถึงตั้งใจทำภายในโน้ตใหม่ดีกว่า Almera และ Kicks มากมายมหาศาล ส่วนหนึ่ง เพราะรหัสพัฒนาของโน้ตโฉมใหม่ มีตัวเลขรหัสพัฒนาที่สูงกว่า Almera และ Kicks ใหม่นั่นเอง และวัตถุประสงค์หลักๆก็คือ น่าจะเป็นการอัปเกรดโน้ตใหม่ ให้อยู่ในระดับ Entry Level C Segment โดยเฉพาะภายในห้องโดยสารที่ดูแน่นหนาแล้วก็หรูหราขึ้นมาก รถคันจริงจะเปิดตัวในตลาดญี่ปุ่นวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ส่วนเมืองไทยจะได้เจอกันในช่วงครึ่งปีหลังของ 2021 และเราต้องสืบข่าวกันต่อไปอย่างหนักหน่วง เพราะว่าในเบื้องต้น All New Nissan Note ต้องติดตั้งขุมพลัง e-Power อย่างแน่นอน แต่ก็มีอีกเสียงได้ยินว่าการตลาดฝ่ายเมืองไทย พยายามไฟท์กับญี่ปุ่น เพื่อให้ได้เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรเทอร์โบ 100 แรงม้า ร่วมกับ Almera Turbo มาติดตั้ง เพื่อให้สามารถทำราคาได้ถูกตั้งแต่รุ่นล่างๆ จนถึงท็อปสุด ก็คือราคาสมเหตุสมผลไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปนัก เพราะอย่างน้อยตลาดรถยนต์ในกลุ่มนี้ ราคาจำหน่ายเป็นสิ่งสำคัญพอสมควรเลยครับ คงต้องรอและลุ้นเวลากันเท่านั้นสำหรับ All New Note ว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ